ม้าออกแล้ว ขณะนี้ เปลิก้าเป็นตัวนำตีใหญ่เป็นตัวที่สอง น้องนาทองที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า เปลิก้าเป็นตัวนำ ตีใหญ่เป็นตัวที่สอง น้องนาทองที่สามลักกี้ซิลเวอร์ที่สี่ ที่ป้ายแปดเปลิก้าเป็นตัวนำอยู่ ตีใหญ่เป็นตัวที่สอง น้องนาทองที่สาม คุณโชคบารมีที่สี่ ที่ที่โค้งป้ายเจ็ด เปลิก้ายังเป็นตัวนำติดตามด้วยตีใหญ่และ น้องนาทอง ที่ป้ายหกจะออกทางตรง เปลิก้าเป็นตัวนำคู่กับตีใหญ่ ขณะนี้เปลิก้าเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้ เปลิก้าเป็นตัวนำ ตีใหญ่เป็นตัวที่สองถัดไปเป็นน้องนาทอง